ยอดขา
ครับ สวัสดีครับ
โปรเจกต์นี้ดับแสงระวีเป็นไงครับความตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้
มีความ คือตื่นเต้น แล้วก็ แล้วก็มีความรู้สึกตื่นตัวที่อยากจะทำร่วมงานนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ได้รับการติดต่อแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็พอรู้ว่าเป็นผล เป็นงานที่ได้ร่วมงานกับน้องซี-นุนิว ก็ ก็รู้สึกว่าอยาก อยาก อยากทำงานนี้ เพราะว่าคือเขาดังมากอะ เขาดังเราก็จะดังไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลย ก็เลยคิดว่า เออ แบบ เออ พอเขาติดต่อมาก็รู้สึกว่าก็อยากรับเรื่องนี้เลยครับ
ค่ะ
เป็นแนวสยองขวัญด้วยเป็นไงครับพี่ออสบอกเป็นการกลับมารับงานน่าจะกำกับหนังหนังในรอบหลายปีเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นการกลับมาหลังจาก ถ้าหนัง หนังใหญ่ก็คือพุ่มพวงเนาะ อ่าก็
ค่ะ
ก็ สิบ ปีแล้ว แล้วก็คือมันยังไม่มีแรงบันดาลใจมากกว่าที่จะทำอะไร แล้วพอดีพอมาเรื่องนี้รู้สึกว่าด้วยความที่เป็นหนัง หนังผีด้วย มีความผีด้วย เรา เราอยากกลับมาทำอีกรอบหนึ่งด้วย แล้วมีความเป็นโรแมนติกด้วย แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีดาราแบบนี้ เราก็เลย เลย เลยอยากกลับมาทำหนังอีกรอบหนึ่งครับก็เลย
อ่ะโปรเจกต์นี้ยากกับพี่ออสยังไงบ้างคะกับกับสิบปีที่เรา comeback วงการภาพยนตร์
มันยากเพราะว่าเราหายไปนานนะครับ มัน มันอาจจะมีสนิมอะไรที่ยังบางอย่างที่ ที่ ที่ขึ้นบ้างอะไร แต่ก็เราก็ทำการบ้าน ต้องทำการบ้านแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ยากคือตรงที่มัน เอ่อ มันมีฉากบางอย่างที่ยากๆ อย่างฉากใต้น้ำ อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
การ การถ่าย เอ่อ วิชวลผี ซึ่งว่าทุกวันนี้มันไปไกลมากแล้วกับหนังต่างประเทศ เพราะเราต้องคิดอะไรใหม่ๆ ที่มันไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่ซ้ำแบบเดิม ตรงนี้มันจะยากตรงที่ต้องคิดอะไรใหม่ๆ ก็เลยคิดว่ามัน อ่า ความยากง่ายก็อยู่ตรง ตรงที่เราต้องหาอะไรใหม่ๆตลอดเวลาให้มัน ให้มัน ที่มันไม่ซ้ำกับที่เขาทำมาแล้วครับ
ก็มันจะความใหม่สดใหม่ของเด็กๆน้อง
ด้วยครับเจอ เจอความใหม่ของนักแสดงหน้าใหม่ๆ แล้วแบบ แบบนี้ด้วยนะครับ
ๆนี่
ให้กับ มันก็ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาครับ ทำการบ้านตลอดเวลา
นูนิวเป็นยังไงบ้าง
อ่ะทีมอ่ะ อ่ะไม่งั้นไม่เอาซีนุนิวขึ้นมาก่อนลูก
เออเดลินิวกับโปรเจกต์นี้
เจ๊เอ๋มาแล้วครับ
ดับแสงระวีแฟนๆก็รอคอยมาพักใหญ่เนาะกับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างพอพอได้เห็น teaser teaser แรกตื่นเต้นน่ากลัวมาก
เมื่อกี้ก็เป็นการดูครั้งแรกครับ แล้วก็ดูพร้อมกับทุกๆคนเลยครับ ก็เมื่อกี้ก็นั่งเกร็งอยู่นะ <chuckles> นั่งตื่นเต้นอยู่ ลุ้นด้วยว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ว่าแบบเราเอ่อจะออกมาน่ากลัวไหมจะสนุกยังไง แต่เมื่อกี้นั่งดูแล้วก็โอ้มีฉากที่เฮียบอกว่า <chuckles> น่าจะเป็นมีมครับที่โดนผีสิงเมื่อกี้
อ่า เข้าร่างเข้าร่าง
ใช่ครับพี่ทับเอ่อพี่ทับทิมเข้าร่างอุ๊ย
หรือว่าเป็นพระเพลิง
พระเพลิงจะเข้าไว้นะมันไม่ใช่ผี <chuckles> ครับเมื่อกี้ดูก็คิดว่าทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะน่าจะชอบครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นอยากดูภาพยนตร์ตัวเต็มมากๆแล้ว
อ่า
แต่ว่าก่อนที่จะได้ไปดูภาพยนตร์ตัวเต็มก็ฟังเพลงก่อนครับ
เออ
ใช่เดี๋ยวมีเพลงด้วยครับ
อ่า
ครับผม
อ่ะพี่
ก็
ซีล่ะคะ
ซีคุณพระเพลิง
ครับแน่นอนตื่นเต้นแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนด้วย แล้วก็มีพี่ทับทิมด้วย แล้วก็พี่ออฟเป็นผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงแบบแถวหน้าในเมืองไทยนะครับ มากมายฝีมือมากก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคนมากครับผม ก็ครับผมก็ตื่นเต้นฮะรอดูแบบจริงแล้วครับผมแบบตัวอย่าง trailer แบบน่าดูแบบน่าดูมากครับผมจริงๆเราเป็นคนชอบดูหนังสยองขวัญอยู่แล้วใช่ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามว่าในเวอร์ชั่นเต็มจะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากด้วยครับ
เป็นเป็นหนังเรื่องแรกของทั้งคู่ด้วยเป็นไงปรับจูนยังไงบ้างจากซีรีส์มาเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยบทยากมากนี่บอก
อืมก็มีการเวิร์กช็อปด้วยครับใช่แรกๆตอนที่รู้ว่าจะต้องเล่นภาพยนตร์ก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันต่างกันมากขนาดนั้นครับแต่อาจจะเพราะว่ายังไม่เคยยังไม่เคยแสดงแบบภาพยนตร์ด้วยครับแต่พอได้มาแสดงจริงๆก็ได้เวิร์กช็อปด้วยก็ถึงจะรู้ว่ามันไม่ได้เหมือนกันเลยครับเล่นภาพยนตร์
อ่ะ
ค่อนข้างที่จะ real กว่าซีรีส์เยอะมากๆเลยครับอย่างบางจังหวะที่ใช้ในซีรีส์ก็เอามาใช้กับภาพยนตร์ไม่ได้ครับต้องปรับตัวเยอะมากๆปรับตัวอยู่หลายคิวเหมือนกันครับกว่าจะกว่าจะกว่าจะเริ่มเริ่มชินกับการเล่นภาพยนตร์
งั้นทัพทีมค่ะ
ค่ะ
เราเล่นเป็นผี
ผู้ที่มา
ใช่
สร้างความสะพรึง
<laughs> ก็เรื่องนี้ส่วนใหญ่ทับทิมก็จะออกมาอยู่ใน part ของความสยองขวัญอะนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แค่เป็นหนังสยองขวัญอย่างเดียว แต่มันยังมีเรื่องราวของความรักความโรแมนติกแทรกเข้ามาด้วย อย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นในเอ่อ trailer ไปแล้วแหละ แบบตัวเต็มหวานไหมล่ะ ว่า
อธิบายไม่ถูกเลย
ใช่ไหมดูแบบว่าเห็นแล้วเรายังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยอาจจะจิกหมอนแล้วนะ
เออ อ่า
แต่ไม่มีหมอนให้จิกเมื่อกี้นี้
แต่พอเราโผล่มาปุ๊บทุกอย่างก็
ยังน่ารักอยู่
ทุกอย่างก็จะ <laughs> น่ารักไม่ได้แล้ว
จบเลย
ไม่ได้แล้ว
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นแบบว่า
ขวัญกระเจิง
สยองขวัญขึ้นมาใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็บอกว่า ดีใจนะที่แบบมีโอกาสได้เล่นเรื่องนี้อะค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่พี่ๆทีมงานติดต่อมาครั้งแรกอะเขาก็บอกว่าบทเนี้ยอยากให้เป็นทับทิมเล่น เพราะว่า อ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเห็นเป็นหน้าทับทิมใช่เป็นภาพทับทิมว่าแบบเหมาะกับบทนี้ แล้วก็พอทราบว่าเป็นพี่ออสเป็นผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดีใจอยากร่วมงานอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นหนังสยองขวัญน่ะ ชอบมากหนังที่พี่ออสกำกับคือทับทิมดูมาตลอดเราก็เลยคิดว่าเราเชื่อมือ ในผู้กำกับและแล้วก็พอรู้ว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องสองคนซีกับนุนิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มาแรงมากยังดาวรุ่งอยู่นะจริง
แรง
ใช่แล้วก็มาแรงมากแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถ ซึ่งเราก็อยากจะหาโอกาสที่ร่วมงานกับน้องๆนักแสดงรุ่นใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสองคนนี้ก็โอเคเลย ยินดีรับเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้องๆหลาย ๆ คนพี่ๆหลาย ๆ คนด้วย
อ่ะต่อไปแก๊งคนขับรถก่อนนะ
ครับ
แก๊งเราผู้ดูแลอันน้ำมันผู้ดูแลกันน้ำมัน
งั้นคน มาค่ะมาค่ะ
ครับผม
น้ำมัน
น้ำมนต์กับน้อง
น้ำปิง
น้ำปิง
น้ำมันกับน้ำปิงอ่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เป็นไงบ้างกับโปรเจกต์นี้คู่เราสองคน
อ๋อ ตอนแรก เอาจริงก็ตื่นตื่นเต้นครับ น้องก็แบบว่าบอกผมตลอดว่าแบบเขาก็เล่นเล่นเล่นซีรีส์ก็ยังไม่เคยเป็นการแสดงครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ครับ
นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ยังเป็นการแสดงครั้งแรก แล้วน้องก็แบบว่า เหมือนตอนแรกจะเกรงเกรงที่ได้คู่กับผมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าไม่ต้องเกรงหรอกเพราะว่า ทุกอย่างมันเป็นเป็นเป็นครั้งแรกเสมอ แม้ว่าแม้ว่าต่อไปจะได้เล่นซีรีส์หรือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกอยู่ดีเพราะหนังคนละเรื่อง แล้ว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 น้องก็ก็ก็ทำออกมาได้ดีครับ
ก็บอกน้ำปิงเสมอว่าอยากเล่น
ใช่บอกตัวเองด้วยครับ
อ๋อตัวเองด้วย
ตัวเองก็เก่งเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกมาแล้วเราจะทำได้อย่างที่ที่เราตีความไว้ไหมหรืออย่างที่พี่เขาอยากให้เป็นหรือเปล่าเนี่ยแต่สุดท้ายพอเข้าคู่กันก็เราจะเห็นนะมุมอะไรที่เรายังไม่เคยเห็น
น้ำปิงเหรอลูก
เอ่อก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็รู้สึกว่า ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องขอบคุณมากที่ ขอบคุณในตัวเองที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆที่แบบว่ามีความสามารถแล้วก็แบบช่วยเราไปด้วยถือว่าเราก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยเนาะพี่น้ำมนต์ก็แบบทุกครั้งที่เข้าก็จะมีการแบบช่วยกันช่วยแบบ feedback กันหรือว่าแบบว่า คอยเสนอคอยอะไรกันเงี้ยก็ก็แบบดีใจมากรวมถึงแบบได้เข้าเข้าฉากกับนุนิว หลายฉากพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณนิวเหมือนกันที่แบบว่า ส่งพลังส่งอะไรก็ตามที่บางฉากมันต้องแบบว่ามีความเข้มข้นของอารมณ์อะไรเงี้ยเราก็แบบว่า ก็ต้องขอบคุณมากที่แบบเขาคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วยกันช่วยกันไปช่วยกันมา
ใช่คือมันมันมีความยากนิดนึงตรงที่ปกติแล้วเนี่ย เราไม่ได้ต้องมาแบบเอ่อตบตีหรือว่ามีเรื่องให้แบบว่าผิดใจกันแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องให้แบบว่า
ขัดใจกัน
อ่าขัดใจกันนิดหน่อย ก็เลยต้องแบบ ขุดอ่าอ่าความแปลกบางอย่างออกมาจากตัวแล้วก็แบบถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่แบบว่าเป็นเคมีของสองคนที่แบบจะต้องแบบเล่นเข้าฉากกันที่แบบทำให้คนดูรู้สึกว่าหมั่นไส้เราหรือว่าแบบไม่ชอบเราอะไรเงี้ยก็เป็นความท้าทายของแบบครั้งแรกของทีมเหมือนกัน อืม
คุณพ่อคุณแม่ พวกเลี้ยง แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งกับพ่อมาพ่อมาด้วย พ่อหนูพ่อหนู
ฉันบังมิดเลยนะเธอ
เริ่มที่คุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยครับกับโปรเจกต์นี้
ค่ะก็อ่ามิเนก็มารับบทเป็นคุณแม่นะคะ พิมพิลาแล้วก็มาเล่นเป็นคู่กับเต๋าด้วย แล้วก็แบบดีใจมาก ๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ เอ่อพอได้รับอะรู้สึกเลยว่าโปรแบบโปรเจกต์เนี้ยดังแน่ ๆ แล้วก็คิดว่าน้องๆอ่ะเอ่อนักแสดงนำซี-นุนิวอ่ะจะพาหนังเรื่องเนี้ย ให้แบบดังไกลทั่วโลก เราก็ขออาศัย น้องไปด้วย
ค่ะ
<laughs> ขออ่ะขออาศัยน้องไปด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อกี้ดูจากที่ตัดมา สอง นาที รู้สึกแบบว่าเฮ้ยนั่งคุยกับกับเต๋าบอกว่าเต๋าตัดดีมาก
ครับ
และเชื่อว่าถ้าใครได้ดูแค่ตัวอย่าง สอง นาทีเนี้ย ทุกคนจะต้องกลับมาดูค่ะ
เต่า
ครับผมก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาร่วมงานกับทุกๆคนนะครับ ก็ เรารู้สึกว่าเราเรามาทำงานเนี่ยเราเราเจออะไรใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลากับกองเนี้ยเรารู้สึกว่าเราได้รับพลัง จากน้องๆทุกคนคือเป็นพลังที่ดีเป็นพลังบวก แล้วพอมันมารวมกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็ขอชมพี่ออส ผู้กำกับของเรานะฮะ ในระยะเวลาของการถ่ายทำเนี่ยผมผมยังมองว่าเฮ้ย เราใช้ระยะเวลาแค่สั้นๆเนาะแต่ว่าดูจาก trailer ที่ออกมาเนี่ยผม ก็ที่นั่งคุยกับพี่วิเนนะว่าผู้กำกับของเราทำออกมาได้ดีมากครับผมเกินคาดเลยครับ
ไหนบ้างเลี้ยงกันลูก
ผมเหรอครับผมก็แวบๆมาครับจริงๆผมจะเจอหลายๆคนในนี้บ่อยๆอยู่แล้วครับจะเจอพี่มิเน่ด้วยเล่นกันสองเรื่องแล้วมั้ง
สองเรื่องเรื่องที่สามแล้ว
ใช่แล้วก็เจอพี่ออสเพิ่งเล่นซีรีส์กับพี่ออสไปเพิ่งเคยอยู่กับพี่ออสแบบเวอร์ชันภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันครับผมแล้วก็เจอซีกับนิวมาแวบๆผ่านๆบ้างในบทสัมภาษณ์ต่างๆ ก็รอบนี้ก็ส่วนใหญ่ผมจะเข้ากับนิวมากกว่าครับผมแล้วก็จะมีอวอด้วยต้องต้องพูดถึงด้วยคืออวจิรวัฒน์ครับผมเป็นหลวงลุงของพวกเราก็ท้าทายดีครับแล้วก็สนุกด้วยครับบอกเลยว่าแอบกระซิบว่ากองถ่ายร้อนมาก ไม่เลยครับผม
อาจารย์บ้างค่ะ
อาจารย์
ไม่มีอาจารย์เขาไม่ได้คู่กันนะคะ
จริงๆจริงๆอ่าโอ๊ยตายคุณพ่อ
ทางทางนี้ค่ะทางนี้
เป็นคู่กำลังจะบอกเราคือกิ๊กกันในอดีต
ทางนี้
อ๋อ
แล้วของคุณพ่อนี่ก็กิ๊กในอนาคต
อ๋อ
ทั้งหมดนี่กิ๊กฉันหมดแหละค่ะ ต้องแบบนี้ค่ะได้รับบทมาจริงๆต้องบอกเป็นบทเป็นตัวเองที่สุดเพราะเป็นสินแส
ค่ะ
แล้วก็พออ่านปั๊บรู้สึกว่าโอเค มันง่ายกับการทำงาน แล้วก็ที่สำคัญคือแบบนี้ต้องบอกเราแอบเอ่อมองพระเอกนายเอกเนี่ยดูจากเคยเคยชื่นชมน้องเอ๊ะทำไมโง่เฮงเขาดีจังเลยในก่อนหน้านี้เราเคยแอบมอง แต่พอมาวันหนึ่งได้ถ่ายแบบใกล้ชิดตาต่อตาแบบนี้เลยค่ะคุณขาต้องบอกนี้ค่ะ น้องเขาโง่เฮงทั้งคู่เนี่ยคุณขายังไงก็รุ่งอาจารย์พึ่งพาฝากดวงไปด้วยนะคะขอให้รุ่งพุ่งแรงเป็นแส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 นล้านนะคะคุณ
พ่อหนู
ล่ะคะ
ครับผมอนุสุรศักดิ์นะครับ ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ได้รับบทเป็นคุณปู่คุณปู่ที่น่ารักนะฮะก็ทีแรกอาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ ถ้าผู้ชมได้ดูครั้งแรกนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับตัว เรื่องนี้มีหลายรสนะครับ มีทั้ง น่ากลัวมาก่อนนะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับผีและมีความริษยา แล้วมีเรื่องของความอบอุ่นในครอบครัว ซึ่ง อันเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่า เอ่ออย่างน้อยภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปเนี่ย ครอบครัวสังคมใดที่มาเจอเนื้อเรื่องในในภาพยนตร์เรื่องนี้ คิดว่าต้องปรับตัวใหม่ละนะฮะคือจะมองโลกให้กว้างขึ้น เพราะว่าสังคมมันพัฒนาไปไกลมากแล้วคิดว่าทำให้ครอบครัวเข้าใจลูกๆหลานๆมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องนี้ยังมีความเรื่องสนุกมีเรื่องโรแมนติกมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ผู้ชมต้องชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นความดียกให้พี่ออสนะครับที่ตบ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 พวกเรางานเลยดีนะครับ น้องๆเก่งทุกคนทุกคนเก่งลูกๆเก่งมากครับ ติดตามให้ได้นะ
ซี-นุนิวพี่ทัพทีมพี่ออสค่ะ
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
อ่ะพี่ออสค่ะเราจะได้ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อไหร่ครับพี่ออส
ครับสำหรับดับแสงรวีนะครับก็จะได้ชมกัน ทุกโรงในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับพร้อมๆกันนะครับก็ตอนตอนนี้ช่วงนี้ก็ดู trailer และฟังเพลงจากน้องซีและนุนิวไปก่อนนะครับ
พี่ทับทิมฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีนะคะ มาดูความสยองขวัญของทีมในโรงภาพยนตร์กันว่าจะเป็นยังไง รับรองว่าเต็มตา <laughs> เพราะว่าออกมาหน้าเต็มๆเลย เต็มจอเต็มโรงค่ะ หลอนแน่นอนค่ะ
ซี-นุนิว
ครับก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมแล้วก็เฮียด้วยครับยังไงก็มารอดูความเอ่อความลับความลี้ลับความแล้วก็มาลุ้นกันในภาพยนตร์ครับว่าภาพยนตร์จะมีอะไรให้ รอติดตามบ้างแต่รับรองว่าสนุกแล้วก็มีความน่ากลัวแฝงอยู่ด้วยแน่นอนครับ
ครับผมก็ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่ามีอะไรที่น่าค้นหาแน่นอน แต่ที่แน่ๆ โอ เอส ที ของภาพยนตร์เพราะมากๆครับผมก็เดี๋ยวรอกันว่าจะออกมาในเนื้อหาแบบไหนแต่รับรองว่าเพราะแน่นอนครับผมแล้วก็ ฝากนักแสดงของดับแสงรวีทุกคนด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ